มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ หก ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ โดยลงเตะในนัด Friday Night คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสาม พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในนัด Friday Night คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเป็นนัดที่ หก ของฤดูกาลนะครับ โดยมีลงเตะกันเพียงหนึ่งคู่นะครับ เราไปดูผลกันเลยครับ โดยคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าที่เปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ด ผลปรากฏว่าแอสตันวิลล่าทีมฟอร์มแรงนะครับ ที่ยังไม่เคยแพ้ใคร นัดนี้ก็แพ้เป็นนัดแรกนะครับ โดยการแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อสาม จากผลการแข่งขันนี้นะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นเอเวอร์ตันแข่ง ห้า นัด มี สิบสาม คะแนน ส่วนแอสตันวิลล่ายังอยู่ที่ สอง ของตารางคะแนนตามเดิม แข่ง ห้า นัด มี สิบสอง คะแนน ส่วนลีดยูไนเต็ดก็ขึ้นมาอยู่ที่ สาม ของตารางคะแนนแล้วนะครับ แข่งไปแล้ว หก นัด มี สิบ คะแนนเท่ากับอันดับที่ สี่ อย่างลิเวอร์พูลที่แข่งอยู่ ห้า นัด อันดับที่ ห้า เลสเตอร์ซิตี้แข่ง ห้า นัด มี เก้า คะแนน เท่ากับอันดับที่ หก อย่างอาร์เซนอล และอันดับที่ เจ็ด อย่างวูฟแฮมป์ตัน ส่วนอันดับที่ แปด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่งไปแล้ว ห้า นัด มี แปด คะแนน เท่ากับอันดับที่ เก้า อย่างเชลซี อันดับที่ สิบ เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง ห้า นัด มี เจ็ด คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ ทีมที่มี เจ็ด คะแนนยังมีอีกหลายทีม ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่งไปแล้ว สี่ นัด อันดับที่ สิบสอง เซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่ สิบสาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และอันดับที่ สิบสี่ คริสตัลพาเลซ ส่วนอันดับที่ สิบห้า อย่างแมนยูไนเต็ด แข่ง สี่ นัด มี หก คะแนน อันดับที่ สิบหก ไบรตัน แข่ง ห้า นัด มี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เวสต์บรอมวิชอัลเบียน แข่ง ห้า นัด มี สอง คะแนน ส่วนพื้นที่โซนตกชั้นนะครับ ก็มี หนึ่ง คะแนนเท่ากัน ตั้งแต่อันดับที่ สิบแปด เบิร์นลีย์ อันดับที่ สิบเก้า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และอันดับที่ ยี่สิบ ฟูแล่ม ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยดาวซัลโวร่วมมี สอง คนนะครับ โดมินิก เคเวิร์ตลูอิน จากเอเวอร์ตัน และซองฮึงมิน จากสเปอร์ ที่ยิงไปคนละ เจ็ด ประตูเท่ากัน อันดับที่ สาม โมซาลาจากลิเวอร์พูลยิงไปที่ หก ประตู ส่วนอันดับที่ สี่ ร่วมมี สอง คนนะครับ เจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ และแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ ยิงไปคนละ ห้า ประตู ส่วนอันดับที่ หก แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตัน ยิงไปที่ สี่ ประตูนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในนัด Friday Night คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหนนะครับ สามารถให้กำลังใจทีมรักของตัวเองได้ โดยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ และก็ในคืนวันเสาร์นี้นะครับ ก็จะมีลงเตะกันอีกหลายคู่เช่นเคยนะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ